สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการจันตุ้ยวิทอาร์ต อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด นะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวพาเข้าชมพิพิธภัณฑ์ทางด้านศิลปะสถานที่หนึ่งนะฮะ ที่ชื่อว่า Courtauld Gallery
โคโท Courtauld Gallery นะครับก็เก็บงานโอ้โหดีๆไว้เยอะเลย
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวก็จะเอารูปให้ดูนะครับ
อืม ครับ
ที่นี่นะนะฮะเคยเป็น ที่ เจ้าของเป็นนักอุตสาหกรรมนะฮะ ชื่อซามูเอลโคโทนี่เองนะครับ
อืม
ผู้ก่อตั้งบริษัทโคโทสเนี่ยนะฮะสิ่งทอเนาะเป็นรายใหญ่ในอังกฤษเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ในที่สุดเนี่ยเป็นคนใจบุญสุนทานอะไรเงี้ย
อืม
ให้เป็นที่ส่งเสริมการศึกษาด้านศิลปะ
ครับ
อ่าเป็นเหมือนสถาบันสอนศิลปะให้ประชาชนได้เรียนศิลปะอะไรเงี้ยเข้าถึงศิลปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เก็บ เอ่อเรียกว่างานศิลปะดีๆไว้เยอะแยะเลยอยู่แถว Somerset House นะครับนะฮะ แล้วก็ ก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะเนาะมีของใครมีโมเน่มีมาเน่มีเรนัวนาแวนโกโอ้โหเด็ดๆเซซานโกแกงนะฮะเต็มไปหมดเลยงั้นเดี๋ยว
ส่วนใหญ่จะอยู่ในยุค Impressionist นะฮะ
ก็ก็ใช่แล้วมีของเก่าด้วยนะฮะอันนี้เป็นภาพสมัยโบราณที่เขาวางแบบนี้
ครับ
เขาวางเต็มเลยจนถึง
อืมโอ้โห
ถึงเพดานสมัยก่อนเนาะ
อ่าฮะอืม
นะฮะเนี่ยรูปนี้ก็คุ้นเคยเนาะแต่พี่กำลังคุ้นว่ามันบางรูปเอ๊ะหรือมันมีสองก๊อปปี้ไม่รู้หรืออันหนึ่งที่ฝรั่งเศสไม่มั่นใจแต่รูปนี้ก็รูปดังมาก
อืม ครับ
นะครับที่เราเคยรู้จักกันเนาะ
น่าจะเป็นของมาเน่
โอเคใช่ใช่นะครับก็เป็นเป็นอีกรูปหนึ่งแล้วก็แน่นอนแวนโกะเนาะ
อืม ฮะ
รูปนี้สวยมากนะครับอันนี้ไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็มีเนี่ยมีรูปมีเก่านะมีของเก่าด้วยนะฮะนี่รูปยุคประมาณก่อนเรเนซองส์เนาะ
อืม
พวก altarpiece ต่างๆพวกนี้นะฮะ
อ่า
ก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนาะแล้วก็เรเนซองส์นะครับมีรูปของบอตติเชลลี่ด้วยนะหลังจากนี้ก็จะอ่านี่รูปของรูเบนนะครับเนาะอันนี้ละมาเน่รูปนี้มาเน่แน่นอนนะครับเนาะมีที่นี่ด้วยนะครับเรนัวนะครับ ชัดเจนเดกาเนาะนะครับวันนี้เลยไม่ได้อธิบายแล้วระบายไปหลายรอบแล้วหลายคนคงฟังแล้วนะครับ
อืม
เดกาสวยมากนะครับตรงนี้นะครับ นะฮะก็สุราที่ชอบใช้จุดเนาะ
ครับ
dotilism นะครับ ก็ถึงอยากจะพาไปนะเซซานเนาะเราจะไม่การใช้เกรียงปาดของเซซานได้อะไรเงี้ยนะครับมีหลายรูปก็คุ้นเคยนะแต่ว่าเขาอาจจะมีหลายเวอร์ชันอยู่ที่ฝรั่งเศสและอยู่ที่นี่ด้วย
ครับ
ดังนั้นเขาเก็บเป็นคนรวยที่เก็บ คอลเลกชันที่พิเศษมาก
ครับ
แล้วก็เปิดตั้งแต่ในอดีตแล้วเปิดให้เป็นให้เป็น Public นะฮะที่ลอนดอนก็เป็นแหล่งรวมจริงๆนะครับทั้งงานศิลปะแล้วก็ดนตรี
ครับ อืม
นะฮะด้วยเราก็จะมีพาไปดูดนตรีด้วยเดี๋ยวใน อีพีต่อไปเราจะเล่าให้ฟังตอนจบ
ครับ ถือว่าหาโอกาสไปดูยากนะฮะ ถ้าสมมติไม่ได้ไปกับเรานี่ไปเองนี่บางครั้งก็
ใช่ น้อยเนาะทัวร์ที่อาร์ตทำมา ยี่สิบ ปีก็ไม่มีใครพาเข้าไป
คือมันหาโอกาสดูยากฮะ แล้วเวลาก็แทบจะน้อยด้วยในแต่ละทริปนะฮะ
ใช่
ดังนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีที่ต่างๆเหล่านี้
ใช่ เจาะลึกด้วยกัน
นะครับ
ฮะหกถึงสิบห้ากันยา
ครับ โอเค
นะครับอย่าพลาดนะครับไปกับเรา
โอเคครับขอบคุณครับ
ติดต่อมาครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ